ในเกาหลีโบราณมีคำกล่าวหนึ่งว่า จงเรียนรู้จนกระทั่งใจของเจ้าสงบ ไม่ใช่แค่จนความรู้ของเจ้ามากพอ นั่นคือหัวใจของคำว่า Suyang การฝึกฝนและขัดเกลาตนเองจากภายใน มันไม่ใช่การแสวงหาความสำเร็จ แต่คือการฝึกเป็นมนุษย์ที่เข้าใจตนเองมากขึ้นในแต่ละวัน ในทุกวัฒนธรรมมีคำบางคำที่ไม่สามารถแปลได้ตรงตัว เพราะมันไม่ใช่แค่คำ มันคือ วิถีชีวิต สำหรับชาวเกาหลีคำคำนั้นคือ Suyang หรือ Suyong คำที่พูดถึงการฝึกฝนและขัดเกลาตนเองจากภายใน Suyang ไม่ได้หมายถึงการเรียนรู้ทักษะใหม่ แต่มันคือการเรียนรู้จะเป็นมนุษย์ที่ดีขึ้นในทุกลมหายใจ คือการกลับมาสำรวจภายใน ใคร่ครวญและกลั่นตัวตนให้ใสขึ้น ในสังคมที่เน้นผลลัพธ์และการแข่งขัน Suyang เตือนเราว่า การเติบโตทางใจไม่สามารถเร่งได้เหมือนการสอบหรือการทำงาน มันไม่ใช่เรื่องของเก่งกว่า แต่คือละเอียดกว่า ไม่ใช่เรื่องของเร็วกว่า แต่คือลึกกว่า คนเกาหลีเชื่อว่าชีวิตที่ดีไม่ใช่ชีวิตที่เต็มไปด้วยความสำเร็จ แต่คือชีวิตที่เรายังสามารถเรียนรู้ที่จะสงบกับสิ่งตรงหน้าได้แม้มันไม่เป็นดั่งใจ สอง การขัดเกลาที่เริ่มจากความซื่อสัตย์กับตัวเอง ในสังคมเกาหลีคำว่า Suyang มักเริ่มต้นจากคำถามง่ายๆว่า วันนี้ฉันควบคุมใจตัวเองได้ไหม มันไม่ได้หมายถึงการควบคุมให้ต้องดีเสมอ แต่หมายถึงการสังเกตให้เห็นว่าเราเปลี่ยนไปอย่างไรในแต่ละวัน เช่น ตอนเช้าเราพูดกับคนในบ้านด้วยอารมณ์แบบไหน เรารีบกินอาหารเพราะใจร้อนหรือเพราะอยากไปทำสิ่งต่อไป เราตอบข้อความคนอื่นอย่างมีสติ หรือเพียงเพราะรู้สึกไม่พอใจ สิ่งเหล่านี้คือแบบฝึกหัดของ Suyang ทั้งหมด ในแต่ละวันเรามีโอกาสฝึกใจนับร้อยครั้งโดยไม่รู้ตัว แค่เราหยุดมองเห็นมัน สาม การฝึกใจในโลกจริง ไม่ต้องหนีไปป่าเขา หลายคนเข้าใจผิดว่า การขัดเกลาตนเองต้องเกิดในที่เงียบสงบ แต่ในความเป็นจริง คนส่วนใหญ่ฝึก Suyang อยู่แล้ว ในที่ทำงาน ในครอบครัว บนถนน ลองคิดถึงพนักงานรถไฟใต้ดินในกรุงโซล ทุกวันต้องเจอผู้โดยสารหลายร้อยคนที่รีบ โกรธ เครียด หรือขี้หงุดหงิด แต่พวกเขายังยิ้มทักทายทุกคนอย่างนอบน้อม ยังโค้งเล็กน้อยแม้ไม่มีใครมองเห็น พวกเขาไม่ได้ทำเพราะมีคนสั่ง แต่เพราะเขาฝึกใจให้อ่อนโยนแม้ในสถานการณ์ที่ไม่อ่อนโยน นั่นแหละคือคือ Suyang ที่มีชีวิตจริง การขัดเกลาผ่านงานธรรมดาไม่ต้องอยู่บนภูเขา ไม่ต้องปลีกวิเวก สี่ การขัดเกลาผ่านความเหนื่อยล้า ในสังคมเกาหลี คนทำงานจำนวนมากมีชั่วโมงการทำงานยาว พวกเขากลับบ้านเกือบเที่ยงคืน แต่ทุกเย็นก่อนนอน หลายคนจะชงชา ดื่มเงียบๆ ไม่แตะโทรศัพท์ ไม่ใช่เพราะพวกเขาไม่เหนื่อย แต่เพราะเขาอยากให้ใจได้พักก่อนจะนอน หญิงคนหนึ่งที่ทำงานในบริษัทใหญ่พูดว่า ฉันเคยเหนื่อยจนรู้สึกว่าไม่มีเวลาเป็นตัวเอง แต่พอฉันเริ่มหยุดเงียบวันละสิบนาที ฉันค้นพบว่าความสงบไม่จำเป็นต้องรอวันหยุด มันเริ่มได้ตั้งแต่คืนนี้ Suyang ไม่ได้เปลี่ยนชีวิตภายนอกให้สบายขึ้น แต่มันเปลี่ยนสายตาให้เรามองเห็นว่า ความสบายอยู่ในใจเรามาตลอด ห้า Suyang กับความสัมพันธ์ ฝึกใจให้เข้าใจคนอื่น ทุกความสัมพันธ์คือห้องเรียนของการขัดเกลาตัวเอง เพราะเราจะเห็นความโกรธ ความคาดหวัง และความกลัวของตัวเองชัดเจนที่สุดตอนอยู่กับคนอื่น มีคำพูดหนึ่งของนักปรัชญาเกาหลีว่า มนุษย์ไม่ได้เกิดมาเพื่อเปลี่ยนผู้อื่น แต่เพื่อเรียนรู้จักเข้าใจผู้อื่นจนใจเรานิ่ง เมื่อเราฝึกใจให้รับฟังโดยไม่รีบตอบ เมื่อเรายอมรับว่าอีกฝ่ายก็อาจมีเหตุผลของเขา เรากำลังฝึก Suyang อยู่โดยไม่รู้ตัว การขัดเกลาไม่ได้ทำให้เราหยุดสื่อรู้สึก แต่มันทำให้เรามีพื้นที่ในใจพอที่จะไม่ให้ความรู้สึกครอบงำเรา หก การขัดเกลาใจในยุคเทคโนโลยี ในยุคที่ทุกคนมีโทรศัพท์ในมือ ใจของเรามักไม่เคยได้อยู่กับตัวเองเกิน ห้า นาที นักบำบัดเกาหลีหลายคนเริ่มพูดถึงแนวคิดใหม่ชื่อว่า ดิจิทัล Suyang การขัดเกลาใจในโลกออนไลน์ มันหมายถึงการฝึกสติในโลกที่เต็มไปด้วยข้อมูล เช่น การอ่านข่าวโดยไม่ปล่อยให้ความโกรธนำพา หรือการตอบข้อความด้วยความเคารพแม้ไม่เห็นด้วย การขัดเกลาในยุคนี้อาจไม่ใช่เรื่องนั่งสมาธิ แต่อาจเป็นการเลือกไม่ตอบโต้ในคอมเมนต์ที่เรารู้ว่าไม่มีประโยชน์ หรือปิดโทรศัพท์ก่อนนอนแล้วฟังเสียงลมหายใจของตัวเอง Suyang ไม่ได้หายไปจากโลกดิจิทัล เพียงแต่มันต้องการพื้นที่เล็กๆ ให้ใจได้พักในความเงียบบ้าง เจ็ด การขัดเกลาผ่านงานและความรับผิดชอบ ในโรงงานผลิตอาหารในเมืองแตกู มีชายวัย สี่สิบ ปีชื่อมินจุน เขาทำงานคัดแยกผลไม้ทุกวันมานาน สิบสอง ปี งานซ้ำๆที่หลายคนคิดว่าไม่มีความหมาย แต่เมื่อมีคนถามว่าคุณไม่เบื่อเหรอ เขาตอบว่าไม่เลยครับ เพราะผมดูผลไม้เหมือนคน แต่ละลูกมีตำหนิไม่เหมือนกัน ถ้าผมใจร้อนเกินไป ผมจะโยนลูกเที่ยงดีทิ้งไปด้วย นี่คือการขัดเกลาผ่านงานจริง งานธรรมดาที่กลายเป็นบทฝึกจิตอย่างแท้จริง เพราะทุกครั้งที่เราทำสิ่งเดิมซ้ำๆด้วยใจที่เปลี่ยน สิ่งนั้นจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เก้า Suyang กับความผิดหวัง ฝึกใจให้ยอมรับความจริง ไม่มีใครไม่เคยเจอความล้มเหลว แต่ Suyang สอนว่า ความล้มเหลวไม่ใช่สิ่งที่ต้องลบ แต่เป็นหินลับใจที่ทำให้เรามองเห็นตัวเองชัดขึ้น คนเกาหลีหลายคนเติบโตในวัฒนธรรมการแข่งขันสูง สอบเข้ามหาลัยยาก ทำงานหนัก หลายคนจึงเริ่มกลับมาหาความหมายของคำว่าพอเพียง ในรายการทีวีเกาหลีมีชายหนุ่มคนหนึ่ง ลาออกจากงานในเมืองใหญ่กลับไปอยู่บ้านเกิด เขาเล่าว่า ผมเคยคิดว่าความสำเร็จคือการมีชื่อเสียง แต่ตอนนี้ผมรู้แล้วว่า ความสำเร็จคือ การได้อยู่กับตัวเองอย่างสงบในทุกเช้า Suyang ไม่ได้สอนให้หนีจากโลก แต่มันสอนให้อยู่กับโลกอย่างเข้าใจ สิบ Suyang กับความสัมพันธ์และสังคม ในครอบครัวเกาหลี คนรุ่นเก่ามักพูดคำหนึ่งว่า ฮิว ความกตัญญูคือรากของการขัดเกลา พ่อแม่ไม่ต้องการให้ลูกทำตามทุกอย่าง แต่ต้องการให้ลูกเข้าใจใจของผู้อื่น เด็กคนหนึ่งในโซลเล่าว่า แม่ของเขามักสอนว่า อย่าพูดคำหยาบตอนกินข้าว เพราะอาหารจะดูดซับพลังของคำพูดเราคำพูดนี้ไม่ใช่ความเชื่อไสยศาสตร์ แต่เป็นบทฝึก Suyang ทางวัฒนธรรม ให้คนเรียนรู้ว่า ทุกคำพูด ทุกอารมณ์ สามารถเปลี่ยนบรรยากาศในบ้านได้ทั้งหมด สิบ Suyang คือการเติบโตที่ไม่ต้องเร่ง ในท้ายที่สุด การขัดเกลาตนเองไม่ได้มีวันจบ เพราะใจคนไม่มีใครสะอาดตลอดเวลา เรายังมีวันที่โกรธ เหนื่อย หรือรู้สึกพ่ายแพ้ แต่ถ้าเรายังอยากเข้าใจตัวเองมากขึ้น ยังอยากพูดให้นุ่มขึ้น ทำให้ละเอียดขึ้น และฟังให้ลึกขึ้น นั่นคือเรายังอยู่ในหนทางของ Suyang Suyang ไม่ใช่คำสอนของคนแก่ แต่มันคือกระบวนการของมนุษย์ทุกคน ที่อยากมีชีวิตเรียบง่าย แต่ไม่หยุดเติบโต จงขัดเกลาตนเองไม่ใช่เพื่อให้ผู้อื่นเห็น แต่เพื่อให้ใจของเจ้าเบาพอที่จะเห็นความงามของชีวิตอีกครั้ง Suyang การขัดเกลาตนเองจากภายในคือศิลปะแห่งการกลับมารู้จักใจตัวเองอีกครั้ง คือการเรียนรู้จะอยู่กับสิ่งธรรมดา โดยไม่หลงลืมความงามในนั้น และคือคำเตือนอ่อนโยนว่า ทุกวัน คือโอกาสในการฝึกใจให้เบากว่าเมื่อวาน